อะไรกันเนี่ย เดือนกุมภาวนมาอีกแล้วเหรอ พวกเธอรู้ไหมว่าตัวฉันเนี่ยเกลียดเดือนกุมภาที่สุด ทำไมฉันถึงเกลียดนะเหรอ ก็เพราะว่ามันเป็นวันแห่งความรักไงล่ะ ฉันเกลียดวันวาเลนไทน์ที่สุด เพราะว่าฉันไม่เคยมีแฟน ไม่เคยได้ดอกกุหลาบจากใคร ไม่เคยมีใครให้ของขวัญฉัน ฉันเกลียดเวลาที่เห็นคนเขารักกัน อย่าให้ฉันเห็นนะว่าเพื่อนคนไหนลงรูปแฟนในวันวาเลนไทน์ คอยดูนะ ฉันจะบล็อกให้หมดเลย พรุ่งนี้ก็วันวาเลนไทน์แล้วอ่ะเรายังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้แฟนดี ดอกกุหลาบดีไหมเพราะว่าฉันก็จะซื้อดอกกุหลาบให้แฟนเหมือนกัน ฉันว่าน่าจะหาซื้อง่ายด้วยนะ ปีที่แล้วฉันซื้อไปแล้วนะดิ ฉันอยากให้อะไรที่แตกต่างไปจากเดิม เหม็นสาบคนมีแฟนจังเลยเอะ มิ้ลกี้เธอคิดช่วยพวกเราหน่อยสิว่าจะซื้ออะไรให้แฟนในวันวาเลนไทน์ดี ซื้ออะไรก็แล้วแต่พวกเธอสิ ฉันไม่เคยมีแฟนฉันจะไปรู้ได้ยังไง ว่าผู้ชายเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร จะว่าไปเป็นแบบมิ้ลกี้นี่ก็ดีเหมือนกันเนาะ แฟนก็ไม่มีจะได้ไม่ต้องหาซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ใคร ที่พูดอ่ะเธอประชดหรือเปล่าเนี่ย เปล่านะ ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นสักหน่อย เธออะคิดมากไปแล้วนะมิ้ลกี้ ฉันปวดฉี่อ่ะ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฉันไม่ชอบเลย คอยดูนะ ฉันจะทำให้พวกเธอสองคนเลิกกับแฟนก่อนวันวาเลนไทน์ให้ได้ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย งั้นใช้แผนนี้ละกัน รับรองว่าพวกเธอสองคนไม่ได้ของขวัญจากแฟนในวันวาเลนไทน์แน่ <laughs> พวกเธอพวกเธอแย่แล้ว มีอะไรหรอมิวกี้ นั่นสิ หน้าเธอดูตกใจมากเลย ฉันไม่รู้ว่าควรพูดดีไหม มีอะไรก็พูดมาเธอ เออ เร็วๆสิมิวกี้พูดมา คือว่าฉันเห็นแฟนของพวกเธอสองคนควงผู้หญิงอื่นไปดูหนังนะสิ จริงเหรอ แต่ว่าแฟนฉันบอกว่าวันนี้เขาจะเล่นเกมอยู่บ้านนะ แล้วฉันจะโกหกพวกเธอทำไมล่ะ ฉันเป็นเพื่อนของพวกเธอสองคนนะ แฟนฉันก็บอกว่าจะไปกินข้าวกับครอบครัว แฟนพวกเธอโกหกพวกเธอนะสิ ฉันเห็นเต็มสองตาเลยนะว่าแฟนของพวกเธอควงสาวไปดูหนังจริงๆ ท่าทางกระหนุ่งกระหนิงกันเชียว หวานชื่นรื่นรมทั้งสองคู่เลย ที่ฉันบอกเนี่ยก็เพราะไม่อยากให้พวกเธอโดนหลอกนะ แล้วพวกเราจะทำยังไงดี ตามไปดูดีไหม งั้นไปกันใจเย็นๆสิพวกเธอ พวกมันไม่ยอมรับหรอก ไลน์ไปบอกเลิกเลย พอบอกเลิกเสร็จก็บล็อกไลน์บล็อกเบอร์โทร ตัดการติดต่อทุกช่องทาง ถ้าพวกเธออยากถามอยากเคลียร์อะไรกับแฟน ก็ค่อยเคลียร์กันหลังวันวาเลนไทน์ละกัน แล้วแบบนี้พวกเธอจะมีโอกาสได้อธิบายหรอ ไม่มีโอกาสให้คนหลายใจแล้ว พวกเธอเชื่อฉันสิ ฉันไลน์ไปบอกเลิกแฟนแล้วนะ ฉันก็ด้วย สุดท้ายวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็เป็นปีที่แสนเศร้า ของขวัญที่จะซื้อให้แฟนในวันวาเลนไทน์ก็คงต้องยกเลิกไป มิลกี้ทำไมเธอต้องโกหกพวกเราด้วย เรื่องอะไรหรอ ก็เรื่องที่เธอบอกว่าแฟนของพวกเราสองคนควงสาวไปดูหนังนะสิ อ๋อ ฉันแค่ล้อพวกเธอเล่นน่ะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอล้อเล่น แต่ฉันว่าเธอจงใจไม่อยากให้พวกเราฉลองวันวาเลนไทน์กับแฟนมากกว่า แล้วไงก็ฉันเกลียดวันวาเลนไทน์นี่นา ฉันไม่ชอบเวลาเห็นคนรักกัน ให้ของขวัญกันในวันวาเลนไทน์ มันน่ หมั่นไส้เพราะฉันไม่มีเหมือนคนอื่นไง เหตุผลแค่นี้นี่นะทำให้เธอต้องโกหกพวกเรา ถ้าใช่แล้วจะทำไม ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะมิ้ลกี้ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำมันทำลายความสุขของพวกเรานะทำให้พวกเรากับแฟนไม่ได้ฉลองวันวาเลนไทน์กัน ทั้งๆที่มันเป็นเทศกาลที่หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้น ฉันว่าพวกเราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วแหละ ไม่อยากคบกับฉันก็แล้วแต่ เพราะฉันก็ไม่อยากคบกับเพื่อนที่มีแฟนเหมือนกัน งั้นก็โชคดีนะมิ้ลกี้